ที่สองเราพักที่บ้านพักของอุทยานแห่งชาติน้ำตกเอราวัณนะคะ เราจองไว้ทั้งหมด สามห้องนอน ในนี้หน้าบ้านพักก็จะเป็นธารน้ำตกเลยค่ะ น้ำใสมาก นะคะเข้าไปดูในบ้านกันนะคะ ค่าบ้านพักถูกมากเลย ก็ส่วนลดแล้วก็เหลือคืนละแปดร้อยกว่าบาทนอนได้สามคน แล้วก็ห้าร้อยกว่าบาทนอนได้สองคน บ้านพักมีหลายหลังนะ แต่ว่าเขาเปิดให้จองแค่สี่ห้อง ที่อื่นก็คือเป็น เรือนรับรองของแบบลูกจ้าง ของ อื่น บรรยากาศร่มรื่น ห้องพักสะอาดอยู่ค่ะ อันนี้
ไม่นี่หลังเดียวกันนี่แหละ
เดี๋ยวก่อนนะ ขอไปดูห้องพักก่อน อันนี้นะคะ หลังแรกก็จะเป็นสองห้องนอน นี่เป็น หลังที่สองห้องที่สองก็จะเป็นเตียง สามห้องนอน ห้องน้ำมีเป็น มีประตูเปิดออกไปข้างนอกด้วย หลังที่ห้องที่สาม ห้องนี้เราจองไม่ทัน เราได้แค่สามห้อง เอ๋ เปิดให้หน่อย ห้องนี้ สามห้องนอน